สาวก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์นำยายนำแม่ เล่นการพนัน ซื้อลอตเตอรี่ มีเท่าใดหมด หลานให้ก็เบิด ลูกให้ก็เบิด เออจั่งซั้นล่ะ แล้วมานี่แม่บอกว่าหยุดเด้อ รู้จักไหมขโมยเนี่ยมันขึ้นตลอดขึ้นบ้านเรา ขโมยมันขึ้นบ้าน ขโมยตลอดแหละ เราก็ยังพอใจให้มันขโมยอยู่ โอ้ นักบวชยังอยากถือลอตเตอรี่อยู่นี่ พระนี่แหมถูกลอตเตอรี่ก็มีเป็นพระ เขาว่า มันบ่แม่นพระดอก มันแท้
ไอ้ อ่าตั้ม โอนถวาย ไอ้ใส่บาตรออนไลน์มาสามพันหนึ่งร้อยเด้อค่ะ
ตั้มติ
ตั้มน้องผู้ตุ่มนะคุณตั้ม
ได้ยินแม่อวยพรไปติ
อ่า
ให้พรไปติ
จ้า ผู้ตุ้มผู้ตุ้มเฮ็ดมือละสิบบาทสามร้อยยี่สิบบาท คุณตั้มเฮ็ดมือละร้อย
อืม อืม
โอนมาสามพันหนึ่งร้อยบาท
อืม
อ่า
โอนมาบ่อยเด้ตาตั้ม
ค่ะ แล้วก็ ของ คนทางบ้าน ฟังธรรมคุณแม่มา ระยะหนึ่งแล้วปฏิบัติอยู่บ้าน มีโอกาสสิมาสถานธรรมอันนี้ขอ ขอประวารณารายเดือนเดือนละห้าร้อยบาทว่าซั่น
อืมสาธุลูก
แล้วคุณแม่น้องกุจิ ส่ง วันนี้ส่งของมาถวายคุณแม่ และแม่ชีค่ะมีหนึ่งผ้าคลุมไหล่ของพระสงฆ์รบกวนฝากคุณแม่ถวายพระสงฆ์ให้ด้วยนะคะสองผ้าคลุมไหล่ของคุณแม่ชีสามหมูเส้นจากชลบุรี
แซ่บแท้ๆเด้อหมูเส้น
หมูเส้นแซ่บเพิ่นน่ะ
แซ่บอีหลี หมูเส้น อืม ฮอดแล้ว ฮอดเวลาสวดมนต์ อืม อ้าวสวดมนต์สวดมนต์ เอากราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โย อิมังโลกังสเดวกังสมาลกังสพรหมกัง สาสมณพรหมณิงปะชังสเดวมนุสังสยังอภิญญาสัจจิกตวาปเวเดสิ โยธัมมังเดเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเส สิ ตมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตมหังภะคะวันตังศิรสา
นะมามิ โยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิ ตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิรสานามามิ โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาดิดังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสานามามิ บุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โย จันตสุทัพพังระยานาโลจโน โลกัสสะปะปุปกิเลสทาตโก วันดามิพุทธังอหามาดะเลนะตัง
ธัมโมปฏิโกวิยตัสสะสะทุโน
โย มัคคะปะกะมะตะเพระปิณโก โลกุตตโรโยจัตถะปฏิปโน วันดามิธัมมังอหามาดะเลนะตัง
สังโฆสุเกตาภยติเกตสัมมิโต
โย ทิทัสสันโตสุขตานุโกทโก โลลปะหิโน อริโยสุเมธัสโส วันดามิสังฆังอหมาทะเลนะตัง เยเจวะเมกันตาภิปูชเนยตัง วาทุตยังวันตยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมาสะภุปัตถวา มาโหตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา เย คาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตัปปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนาลภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยยาทิดัง รูปุปาทานขันโธ เวทนุปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณุปาทานขันโธ เยสังปริญญายะ อารมโนโสภควาเอวังพหุลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีบาหุลาปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติตามยังโอตินามหาชาติยาชรามรเนนะโส เกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ดุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวานาอิมัสส เกวลัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิระปรินิพุตังปิตังภะคะวันตังสรณังคตา ธัมมัญจะภิกขุสังฆัจจตัสสะภะคะวะโต สาสนังยะถาสติยะถาบลัมมนสิกโรมา อนุปติปัชฌามาสาสาโนปฏิปติ เยมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ พาหุงสหาสมภินิมิตสาวุทันตัง ตรีเมขลังอุทิตาโคลัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมาลาติเลกมภิโยชิตสัพพลาติงโหลัมปนาลาวกมะขมทะขยะขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานินาลาคิริงทัชวลังอติมันตภวตังภาวะคิจักกมัสสนีวสุธารุณันตังเมตตังภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตาคาธรรมติหัตถสุธารุณันตังภาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเยเท ปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิปัตตวานาคาธมุทลังอิวะคัมภินิยาตินจายทุตถวจนะชนะกายมัชเชสันเตนะโสม วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมเหติปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โลกาหะเทปิภุชเกนะสุทัฏฐหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิติกตาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคา ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปเนเทเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเทปาทาคิเน ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสามกัสสวะตตะปัสสิวิงสะปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเดวะหิริโกปินะปฏิชานานัทังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะดาวายานามาดายานามันดานายานาวิภูสนายะ ยาวาเดวะอิมัสสกายสถิติยายาปนะยาวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคาหายะเยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวัจจะเวทนังนะอุปาเดสามิยาตลาจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวาเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ วุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสามกัสสวะตตะปัสสิวิงสะปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเดวะอุตุปริสยาวิโนดนังปฏิสัลลานาลามทังปฏิสังขายโยนิโสกิลานาปัจจยาเพสัชชะปริคาลังปฏิเสวามิยาวาเดวะอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอัพยาปัชชาปรมัตต ยาติ อาหังสุขิโตโห มิ เน ตุโค โห มิ อเวโร โห มิ อัพยาปัชโช โห มิ อานิโค โห มิ สุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวลาโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิคันชันตุ สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมดายาดากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะดายาดาภวิสันติ สัพเพสัตตาสดาหุนตุอเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญาปลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด อัตถิโคเตนะภะคะวตาชนะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเท นะ จาตัสโสอัปปมัญญาโยสัมมาดัพพตา เย ทาภิกขุเมตตาสหคเตนะเจตสา เอกังดิสังภาริตวาวิหารติตถาทุติยังตถาตติยังตถาจตุทัง เย ติอุตตมโตติริยังสัพพติสัพพตต ยะสัพพวันตังโลกัง เมตตาสหคเตนะเจตสาวิปุเลนะมหคเตนะอัปปมาเนนะอเวเรนะอภยาปเชนะปริตวาวิหารติ กรุณาสหคเตนะเจตสา เอกังดิสังปริตวาวิหารติ ตถาทุติยังตถาตติยังตถาจตุทังเยติอุตมะโตติริยังสัพพติสัพพตตายะสัพพวันตังโลกัง กรุณาสหคเตนะเจตสาวิปุเลนะมหคเตนะอัปปมาเนนะอเวเรนะอภยาปเชนะปริตวาวิหารติ มุทิตาสหคเตนะเจตสา เอกังดิสังปริตวาวิหารติตถาทุติยังตถาตติยังตถาจตุทัง เยติอุตมะโตติริยังสัพพติสัพพตตายะสัพพวันตังโลกัง มุทิตาสหคเตนะเจตสาวิปุเลนะมหคเตนะอัปปมาเนนะอเวเรนะอภยาปเชนะปริตวาวิหารติอุเบกขาสหคเตนะเจตสา เอกังดิสังปริตวาวิหารติตถาทุติยังตถาตติยังตถาจตุทังเยติอุตมะโตติริยังสัพพติสัพพตตายะสัพพวันตังโลกัง อุเบกขาสหคเตนะเจตสาวิปุเลนะมหคเตนะอัปปมาเนนะอเวเรนะอภยาปเชนะปริตวาวิหารติ เยมาโคเตนะภะคะวตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเท นะ จาตัสโสภะคะมัญญาโยสัมมาดัคคตา ติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ค่ะ